โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่การติดตั้งนะครับ การล็อกอินเข้า Google Flow นะครับ ก็เราเข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าเพิ่มนะครับ เพิ่มบัญชีอีเมลนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ครับ จากนั้นเราก็กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน Google Flow เราได้เลยครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ กดถัดไปครับ แล้วกดต่อไปได้เลยครับ ตกลงนะครับ เราก็ตั้งชื่อบัญชีเราก็ได้ครับ เช่นว่า flow นะครับ flow AI นะครับ เลือกสีก็ได้ครับ ชอบสีไหนก็เลือกได้เลย กดเสร็จสิ้นครับ อันนี้แล้วก็ล็อกอินบัญชี flow ได้แล้วนะครับ นี่ครับบัญชี flow จัดการนะครับ ลองเข้าไปดูที่ flow ได้เลยครับ Create with Flow ครับ นี่ครับ ก็จะมีเครดิตเราอยู่นะครับ ผมก็ใช้ไปแล้ว ถ้าใช้งานครั้งแรกก็จะได้ 45,000 เครดิตนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้า Mail Flow ได้แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมของเรานะครับ โปรแกรม KruBank Auto Flow นะครับ ก็ครูแบงค์ก็จะมีลิงก์ให้นะครับ วางลิงก์ดาวน์โหลดที่อยู่ในกลุ่มได้เลยครับ ในกลุ่ม LINE นะครับ อันนี้ก็คือตัวบอทเรานะครับ KruBank Auto Flow นะครับ เวลาดาวน์โหลดยังไงนะครับ ก็กดที่ชื่อผมก็ได้ครับ กดตรงนี้ครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่นะครับ กดตรงขีด2ขีดตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็คำว่าดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วครับ การดาวน์โหลด แล้วเราก็รอให้เขาโหลดสักครู่ครับ ตรงนี้ใครหาปุ่มดาวน์โหลดไม่เจอก็ไปถามในกลุ่ม LINE ได้นะครับ เรียบร้อยครับ โหลดมาแล้ว ไปดูที่ดาวน์โหลดของเราครับ ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ รูปคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ไฟล์ของเรา ทีนี้นะครับ ไฟล์จะเป็นไฟล์ zip อยู่นะครับ ยังใช้ไม่ได้เนาะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ลากไฟล์นี่ครับ KruBank Auto Gen ออกมา แบบนี้ครับ อันนี้คือไฟล์ที่ใช้ได้ครับ ไฟล์บอทของเราเนาะ เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ เป็นแฟ้มสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราก็ไปติดตั้งที่ Google Flow ของเราได้เลยครับ โอเค ผมเข้ามาที่ Google นะครับ Google Flow บัญชี Ultra วิธีติดตั้งนะครับ ให้เรากดที่ขีด3ขีดมุมขวานะครับ แล้วหาคำว่าส่วนขยายนะครับ ใครเป็นภาษาอังกฤษก็ลองดูเอาว่ามันชื่อว่าอะไรตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปที่คำว่าจัดการส่วนขยายครับ ทีนี้นะครับ ให้เราเปิดนะครับโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไฟล์ในเครื่องเรามาลงนะครับ โปรแกรมในเครื่องเรา ถ้าไม่เปิดตัวนี้นะครับ จะลงไม่ได้เนาะ แล้วเราก็มาที่คำว่าโหลดไฟล์ส่วนขยายที่แตกแล้วนะครับ คลิกได้เลย นี่ครับ จะเจอไฟล์ของเรานะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลด ห้ามกดเข้าไปข้างในนะครับ ดับเบิลคลิกแบบนี้ไม่ถูกเนาะ เราต้องกดข้างนอกแบบนี้ ชื่อไฟล์กดครั้งเดียวครับ กดให้ขึ้นสีน้ำเงินครั้งเดียวครับ กดคำว่า select folder ได้เลย มาแล้วครับ บอท KruBank Auto Gen มาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูที่ปุ่มจิ๊กซอว์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนขยาย ข้างๆรูปดาวครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดคำว่าปักหมุดนะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ตลอดเลยทีนี้ครับ วิธีกดใช้งานก็กดเข้าไปได้เลยครับ 1 ครั้ง นี่มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น license key ของใครของมันนะครับ1 license key ก็จะสามารถใช้ได้ 2 เครื่องนะครับ ลองดูนะครับ ผมก็จะวาง license key ลงไป กดเปิดใช้งานนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือการเข้าใช้งานได้แล้ว มีดึงสินค้า สร้างคลิป แล้วก็โพสต์นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปมาดูตั้งแต่การดึงสินค้านะครับ สวัสดีครับ